ไม่ต้องลือแล้ว พระเอกดังโบกมือลาช่อง เจ็ด โดดเล่นละครกับช่อง แปด ทันที หมดสัญญากับทางช่องวิกหมอชิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับอั๋น อัครพรรฒ หนุ่มคนนี้ฝากผลงานละครไว้มากมาย คมพยาบาท ลูกผู้ชายพันธุ์ดี รักเต็มบ้าน คู่วุ่นลุ้นแผนรัก กองพัน รักลั่นฟ้า และที่เพิ่งจบไป ทานตะวันสีเพลิง อุ้มรักปาฏิหาริย์ แต่ละเรื่องสร้างเรตติ้งสูงปรี๊ดให้กับทางช่องอย่างมากมาย ล่าสุด ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่หมดสัญญาและอั๋นผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ ไม่นานช่อง แปด ได้ดึงตัวเขามารับบทพระเอกทันที ประกบคู่กับแป้ง พรพัชนก ลงละครเรื่อง ส้มตำลำสะเถิด นอกจากนี้ยังมีนักแสดงอีกมากมาย